ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ ยี่สิบเหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน
ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็ผม BLACK อีเกิ้งเช่นเคยวันนี้เราก็อยู่ในเกม FIFA Online สี่เหมือนเดิมนะครับหลังจากที่มัน re-rank ไปเนาะแล้วก็อัพ patch ใหม่เข้ามาด้วยครับทำให้ซีซั่นนี้ปรับแผนยากมากครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ปรับแผนปรับไปปรับมาครับหลังจากอ่าเรามาดูเนาะตอนนี้แผนค่อนข้างโอเคนะครับอันนี้ปล่อยบอทมาทั้งหมดกี่นัดเนี่ยแปดเก้าสิบสิบสองสิบมันสิบสองนัดนะครับ สิบสองนัดชนะแปดเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้แค่สามเองนะครับโอเคครับคนเรามาดูใน rank ก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูแผนครับมาดูใน rank ก่อน ตอนแรกผมอยู่เคยตอนที่ผมมา re-rank ใหม่ๆผมเล่นไปเนาะเล่นไปเล่นไปมันก็ขึ้นได้สูงครับมาถึง Challenger หนึ่งเลยนะ นี่ครับมาถึง Challenger หนึ่งเลย แล้วมันแพ้รัวๆครับมันโดนอะไรก็ไม่รู้ว่าแพ้รัวๆทีนี้ผมก็เลยทำการขายทีมไม่หมดนะครับ ขายทีมไม่หมดเพราะทำไมผมถึงขายทีมเพราะว่าผมจะปรับมาใช้นักเตะ พี เอ็ม ซี นะครับ พี แอล เอช ผมก็เลยขายทิ้งหมดนะครับนะครับสูงสุดคือ Challenger หนึ่งนะครับ แล้วก็ล่วงไปถึง Challenger สามเลยนะ ไม่ใช่ Challenger ที่อ่า World Class สามเลยนะครับที่ผมล่วงไป แล้วผมก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆครับไต่ขึ้นมาเรื่อยๆพอมาเจอแผนครับอยู่ Challenger อ่าอยู่ World Class สองนานนะครับนานเลยแหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่ Challenger สองประมาณสี่ฤดูกาลนะครับฤดูกาลที่สี่ถึงเลื่อนชั้นขึ้นมาเนาะ นี่ครับเลื่อนพอเลื่อนชั้นขึ้นมาก็ชนะยาวๆเลยครับเห็นไหมขึ้นมายาวเลย โอเคเนาะ มาดูครับตอนนี้แผนผมใช้อะไรบ้างแต่ตอนนี้มันก็ยังไม่ครบนะครับทุกคนยังไม่ครบเนาะ พี เอ็ม ซี ผมก็ยังมี พี เอ็น เอช ดี เสริมมาอยู่นะครับ คือจะเปลี่ยนครับเหลือแค่สามตำแหน่งเนาะ ตัวนี้ผมมองไว้ก็คือเป็นอ่า เราดูปนะครับเราดูป มันขึ้นเราดูปเนาะ แล้วก็กองกลางอีกตัวนึงน่าจะเป็นบัลลักครับผมมองบัลลักไว้ส่วนผู้รักษาประตูก็คงต้องใช้ตัว เอฟ พี น้อยๆไปเนาะ นี่ครับที่ผมก็ใช้ พี เอ็น เอช ดี เนี่ยมาชะลอไว้ก่อนครับ เผื่อเราเสริมครบก่อนเนาะ เอ่อเรามาดูครับตอนนี้ก็แผนห้า สอง สามเหมือนเดิมมูลค่าทีมตอนนี้อยู่แค่ เก้าพัน เอ็ม เองนะครับไม่ได้เยอะอะไรเนาะ ก็ประมาณเท่าเดิมนะครับป๊อกปากับโรนัลโดเล่นดีไหมเล่นดีครับแต่มันยังไม่สุดพอป๊อกปานี่พอได้ครับแต่โรนัลโดมันมีบางนัดก็คือหลุดหลุดไปเลยนะ คือฟอร์มตกไปเลยครับ นี่ครับพวกนี้โอเค ส่วนเดี๋ยวผมจะเอาไมเคิลลาดูปมาแทนนะ เรามาดูแผนกันนะครับ อันนี้แท็กติกนักเตะผมก็จะใช้เป็นแท็กติกนี้เลยนะ หลักเลยปีกสองข้างขึ้นสามสาม ซี ซี หนึ่ง เอส อาร์ หนึ่ง แล้วก็ เอส ซี หนึ่งครับกองหน้าตัวเป้าก็ เอ อาร์ สอง นะผมใช้เป็น เอ อาร์ สอง ครับรอหาจังหวะนะครับ รอจังหวะยิงเนาะให้เพื่อน มันจะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับปีกเลี้ยงเข้าไปเลี้ยงเลี้ยงเข้าไปแล้วตัดเข้ามาตัดเข้ามาด้านในแล้วก็ส่งมาให้กองหน้ายิงนะครับ ผมจะเล่นประมาณนี้เนาะไม่ได้เป็น เอ อาร์ หนึ่งนะครับแล้วก็เป็น ดี พี หนึ่ง เอส อาร์ สอง ขึ้นสามลงสามครับกองกลางสองตัวเหมือนเดิมนะครับขึ้นสามลงสามไม่มีแท็กติกครับส่วนวิงแบ็กสองข้างก็เป็น เอ อาร์ หนึ่งนะครับคือจะให้มันช่วยบุกเท่าที่เป็นไปได้นะครับ คือเป็น เอ อาร์ หนึ่งครับส่วนอันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็น ปกติเห็นไหมอันนี้มันบั๊กนะครับไม่ต้องตกใจอันนี้มันบั๊กเนาะ ผมไปปรับในมือถือมาครับมันก็เลยบั๊ก ก็เป็น เอ อาร์ เอ อาร์ ธรรมดานะครับไม่ได้ เอ อาร์ หนึ่ง เอ อาร์ สอง อะไรนะ คือผมจะให้แบ็กมันบุกนะครับจะให้แบ็กบุกเนาะ ให้วิงแบ็กบุกสิเออให้วิงแบ็กบุกแล้วแบ็กอันนี้จะให้มันอยู่ข้างล่างครับปกติเราจะใช้เป็นแบ็กสองข้างนี้บุกใช่ไหมแล้ววิงแบ็กลงมาแต่ผมปรับใหม่ครับก็คือให้ วิงแบ็กสองข้างบุกแล้วก็ให้แบ็กอยู่รอเนาะแบ็กแต่มันก็เติมอยู่ดีครับมันก็เติมอยู่ดีเนาะ แต่ผมใช้เป็นวิงแบ็กแทนนะครับ ก็เป็น เอ อาร์ หนึ่งแล้วก็ขึ้นสามลงสามส่วนแบ็กสองข้างครับก็เป็น เอ อาร์ ธรรมดาครับ เอ อาร์ เฉยๆเนาะแล้วก็ขึ้นสองลงสามครับส่วน sweeper ก็ขึ้นลงสาม ปรับประมาณนี้แผนก็แล้วแต่เราครับเราจะใช้เป็นแบ็กสองข้างบุกก็ได้แล้วก็วิงแบ็กลงมารับก็ได้นะครับ มาดูที่แท็กติกทีมกันนะครับ ตอนนี้ที่ผมปรับมาเลยอันนี้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับเราเอาลองไปปรับใช้กับทีมของเราดูเนาะ นี่ครับ พี่ปรับมาลงตัวสำหรับแผนผมนะบางคนมันปรับเล็กปรับน้อยครับปรับไปปรับมามันก็ได้แต่ละคนมันไม่เท่ากันเนาะอยู่ที่ตัวนักเตะด้วยครับ นักเตะเหมือนกันบวกทุกอย่างเหมือนกันแต่ว่าเล่นแล้วออกมาไม่เหมือนกันก็มีนะครับ นี่ครับผมจะใช้เป็นการเล่นครับคือยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหก แปดแล้วก็อิสระนะครับส่วนเกมรุกก็คือยี่สิบห้า แปดแล้วก็เจ็ดสิบห้าอิสระส่วนการป้องกันก็คือหกสิบหก ห้าสิบ สี่สิบห้านะครับ แล้วก็คุมโซนนะครับแล้วก็จะมีนี่ครับอ่าตัว อิสระหรือว่าตามแผนของเกมรุกบางทีถ้ามันตื้อๆผมก็ปรับเป็นตามแผนสลับกันไปนะครับสองตัวนี้โอเคเนาะ แล้วก็มาดูที่บทบาทนักเตะครับบทบาทนักเตะผมก็นี่ครับตัวไหนที่มี leadership เราก็เอาให้มันเป็นกัปตันทีมเลยครับไม่ต้องสนว่าจะเป็นผู้รักษาประตูหรืออะไรเนาะ ว่ามันนี้มันจะได้ มันเหมือนกับมันจะสั่งเพื่อนได้ครับตัวนี้ ลูกจุดโทษก็เป็นโรนัลโดไปนะครับ พวกนักเตะมุมก็ดาโลหมดครับฟรีคิกก็ให้อองลียิงนะครับผม โอเคแต่ว่าผมสงสัยจะได้เปลี่ยนเป็นเดวิดลุยส์แหละนะครับเดวิดลุยส์มันยิงดีนะ มาให้เป็นเดวิดลุยส์แทนแล้วกัน แล้วก็ มาดูที่อะไรอีกบทบาทเต็มหมดแล้วเรามาดูที่โค้ชกันบ้างครับทุกคนหัวหน้าโค้ชตัวนี้ผมใช้เป็นตัวนี้เนาะ มันชื่ออะไรเนี่ย มีซุส บัคค่าเหรอ เมซุตบัคค่าหรือเปล่า อันนี้อ่านผิดอันต้องขออภัยด้วยครับ อ่าผมใช้เอฟเฟกของมันก็คือห้าสองสามนี่ครับมีเอฟเฟกห้าสองสามเนาะ ตัวที่ผมใช้ก็คือเติมการเติมเกมบุกของแบ็คครับแบ็คมันจะบุกมันมากครับใช้โค้ชคนนี้บอกเลยครับว่าบุกมันจริงๆครับแบ็คแล้วก็ยืนตำแหน่งได้ดีเนาะ จังหวะหาช่องว่างหรือว่าการยืนตำแหน่งคุมโซนมันจะเล่นได้ดีนะครับ อันนี้ ผมเน้นเป็นยืนตำแหน่งแล้วก็เติมเกมบุกนะครับของแบ็คเนาะเราเน้นบุกจากแบ็คครับ โอเคเหลืออะไรอีกอ่ามาดูที่โค้ชฝึกฝนกันบ้างครับ อันนี้ผมยังใช้เป็นโค้ชเลเวลหนึ่งอยู่เลยครับโค้ชหนึ่งดาวอยู่เลยเนาะ พวกกองหน้าผมก็หานี่ครับพวกปีกผมส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นอ่าแบบ เขาเรียกอะไรนะนี่ครับ ก็คือมันจะเล่นในพื้นที่แคบครับ เล่นในพื้นที่แคบได้ดีเนาะ แล้วก็มีของอองลีอองลีนี้อองลีนี้เป็นอะไรเนี่ยอองลีนี้เป็นอ่าวิ่งทะลุช่องได้ดียิ่งขึ้นครับ แล้วก็ส่วนของโรนัลโดนี้ก็ผมจะใช้เป็นจังหวะเจอกับผู้อ่าอัน อ่าผมมองว่าตัวนี้โค้ชตัวนี้เหมาะกับตำแหน่งหน้าเป้านะครับเหมาะกับตำแหน่งหน้าเป้าด้วยเนาะ นะครับหนึ่งต่อหนึ่งกับผู้สามประตูนะครับ มันจะยิงดีขึ้นนะครับ ตัวนี้ ส่วนเปอร์ตีเปอร์ตีผมใช้เป็นอะไรเนี่ยเปอร์ตีผมก็ใช้เป็นแบบส่งทะลุช่องนะครับ แบบส่งทีเดียวหลุดแบบนี้เนาะเปอร์ตี ผมยังไม่มีแท็กติกอ่าไม่มีโค้ชที่ดีๆเอามาใช้เนาะก็ใช้โค้ชเลเวลหนึ่งไปก่อนครับพวกหนึ่งดาวไปก่อนเนาะ ส่วนพ่อบาผมก็ใช้เป็นแย่งบอลนะครับนี่ครับเป็นแย่งบอลเนาะ ส่วนกองหลังกองหลังกองหลังวิงแบ็กสองข้างผมก็ใช้เป็นเกมรับฝั่งฝั่งซ้ายก็ฝั่งซ้ายก็จะดี แล้วก็ฝั่งขวาก็จะ เป็นฝั่งขวานะครับนะครับ การป้องกันเห็นไหมเล่นฝั่งขวาจะดีขึ้นนะครับ การป้องกัน ส่วนพวก นี่ครับส่วนพวกอ่าแบ็กผมจะใช้เป็นการเข้าปะทะครับเข้าปะทะรุนแรงแม่นยำเพิ่มการเข้าปะทะนะครับ เป็นส่วนใหญ่ sweeper ผมก็เป็นการเข้าปะทะเหมือนกันนะครับ แต่ sweeper ผมมองว่ามีโค้ชตัวหนึ่งที่มันดีก็คือโค้ชตัวที่มันจะปรับให้ถ้าเราเสียบอลหรือว่าทีมเสียบอลมันจะวิ่งกลับมาในตำแหน่งของมัน โดยเร็วที่สุดครับ อันนี้จะดีมากกับตำแหน่ง sweeper ครับมันจะไม่หลุดตำแหน่งบ่อยเนาะ ผู้รักษาประตูผมก็ใช้เป็นนี่เลยครับ ตัวนี้เนาะเพิ่มประสิทธิภาพในการตอบสนองครับเวลาผู้แข่งยิงประตูมาพลังแฝงนี้จะแสดงทันทีนะครับ มันก็จะพุ่งได้ดีขึ้นนะ โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับ สำหรับแนวทางเนาะอันนี้คือแนวทางเฉยๆผมมาแนะนำแนวทางในการเล่นอ่าในการปรับแท็กติกเนาะ ซีซั่นนี้ผมก็น่าจะปล่อยยาวๆแล้วแหละครับ ปล่อยให้มันขึ้นไปยาวเนาะ ก็จะดัน พี เอ็ม ซี ครับ ตอนนี้ก็รอก่อนครับเหลืออีกแค่ตัวสองตัวครับ อีกแค่สองตัวก็จะได้แล้วเนาะ ผู้รักษาประตูก็จะใช้เป็นตัวกากๆไว้นะครับ มาดูครับว่าผมมองตัวไหนไว้บ้างเนาะ ที่ผมมองไว้คือบันหลักครับบันหลักก็คือจะเอามาเล่นเป็น ซี เอ็ม นะครับ แทนพอปปาเนาะ แต่รุดกุลิกนี้บางทีผมก็อยากใช้รุดกุลิกนะครับ รุดกุลิกก็น่าใช้นะครับ แต่ เอฟ พี มันเยอะครับ ยี่สิบสี่ เลยครับ รุดกุลิกกับบันหลักนี้ เล่น ซี เอ็ม นะครับนี่ครับ เล่นได้เหมือนกันเลยนะ การยิงไกลบัลลักจะยิงดีกว่านะครับยิงไกล ผมมองไว้คือบัลลักนะครับเดี๋ยวเราค่อยมา ดูทีนะว่าใช้ตัวไหนครับ ส่วนกองหน้าตัวสำรองที่ผมจะใช้ถ้าผมไม่ซื้อไมเคิลลาดูฟหรือไม่ก็โรนลโดผมจะใช้เป็นคาริมเบนเซม่าครับแล้วก็จับอองลีไปยืนเป็นปีกแทนเนาะ เบนเซม่าปีนี้เก่งมากครับ มันเก่งอยู่แล้วนะเบนเซม่าสองเท้าด้วยครับในกองหน้าสองเท้าด้วยเนาะ แล้วก็ปีกตัวหนึ่งที่ผมจะเอาไปแทนโรนัลโดเลยก็คือตัวนี้ครับไมเคิลลาดูฟผมมองมองไว้คือบวกห้าเลยนะ มันน่าใช้นะครับเล่นเป็นปีกครับรูปร่างโมเดลมันอารมณ์เดียวกับโรนัลโด อาร์ ไนน์ เลยนะ แต่ไม่รู้เล่นจริงจะเป็นยังไงครับนี่ครับพลังแฝงก็เอื้อมเลยเนาะ ดูครับถ้าเราได้โบนัส full team พี เอ็ม ซี ด้วยใช่ไหมก็จะเท่ากับบวกแปดเลยนะครับ นี่ครับอือคล่องตัวครับความเร็วมีเนาะ คล่องตัวเลี้ยงบอลควบคุมบอลครับ การยิงไกลถึงจะน้อยก็จริงครับแต่ว่ามันจะอารมณ์คล้ายกับซอนฮึมินครับทุกคน มันจะอารมณ์คล้ายกับซอนเนาะที่ได้โมเดลมาจากโรนัลโดครับ ผมก็ว่าผมจะลองใช้ไมเคิลลาดูฟอยู่เนาะ ไม่รู้จะเป็นยังไงครับมองไว้บวกห้าครับ สี่พัน เอ็ม เนาะเก็บตังค์ก่อนครับช่วงนี้ยังไม่มีตังค์ครับ เก็บตังค์ไปเรื่อยครับสะสมไปเรื่อยตอนนี้ผมก็ทำทีมมาก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ ขาดแค่อีกสองตำแหน่งนะครับเราก็จะลงตัวแล้ว โอเคครับทุกคนก็เป็นไงกันบ้างครับผมก็จะมาแนะนำประมาณนี้แหละ ก็คือแนวโน้มโมเมนตัมของการปรับ แท็กติกของโหมด manager ช่วงนี้เป็นไงครับ patch นี้ก็คือประมาณนี้เนาะ patch ปกติเราจะใช้เป็นสามห้าใช่ไหมสามห้าสามห้า แต่อันนี้เราปรับเป็นความเร็วให้ช้าลงครับยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบหกเนาะ ส่วนเกมรุกปกติก็เป็นสามห้าแล้วก็ อันนี้ก็ประมาณหกเจ็ดใช่ไหมอันนี้ก็ปรับมายี่สิบห้าครับคือให้มันเล่นเล่นสั้นครับเล่นสั้นและเล่นปลอดภัยเนาะต่อค่อยๆต่อบอลกันไปครับส่วนการยิงไกลก็เหมือนเดิมครับอยู่ที่เราจะปรับเนาะ ส่วนเกมรับการป้องกันก็เหมือนเดิมครับแผนนี้เหมือนเดิมเนาะปกติคือหกสิบ สี่สิบ สี่สิบใช่ไหมเราก็ปรับให้เข้ากับแผนของเรานะครับ โอเควันนี้ก็จะมาแนะนำประมาณนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกลุ่มเราไว้ด้วยนะครับอ่าใครที่จะเข้ากลุ่มก็คือผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ที่ด้านล่างก็เข้าไปปรึกษาพูดคุยกันเนาะผมขอเน้นคนที่เล่นเกมจริงๆนะครับที่เข้ากลุ่มเนาะไม่ใช่เอาไปขายของเนาะถ้าขายของนี่ผมขออนุญาตเตะเลยนะครับในกลุ่มเนาะ โอเคครับวันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนมากบ๊ายบายขอบคุณครับ